กันจุดเสี่ยงที่ทำให้น้ำรั่วซึมเข้ามาได้ เพราะตัวถังของYANGWANG U8 มีจุดเชื่อมมากกว่า สามพัน จุด บี วาย ดี ให้ความสำคัญและใส่ใจการผลิตอย่างละเอียด เพื่อคุณภาพและประสิทธิภาพของชิ้นส่วนหลักต่างๆ ของYANGWANG U8 ความตั้งใจและความพยายามของทีมวิศวกร บี วาย ดี ประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามข้อจำกัดในการผลิตในอุตสาหกรรมรถยนต์ YANGWANG U8 ทุกคัน สามารถลุยน้ำในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ และสามารถตรวจจับสถานะการลอยน้ำ และเปิดใช้งานฟังก์ชันลอยตัวฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราติดตั้งเซ็นเซอร์ความแม่นยำสูงถึง สามสิบแปด จุดในรถยนต์ทั้งคัน เพื่อวัดระดับความลึกของน้ำ การหมุนของล้อ และปัจจัยอื่น ๆ ที่จะช่วยประเมินสถานะของรถที่อยู่ในน้ำ เพื่อตัดสินใจเปิดการใช้งานฟังก์ชันลอยตัวฉุกเฉิน ซึ่งจะช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ตื่นตระหนก และสามารถออกจากสถานการณ์น้ำท่วมรถได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้YANGWANG U8 พร้อมแล้วที่จะให้ทุกท่านได้สัมผัสกับโหมดการลอยตัวฉุกเฉิน Emergency Floating Mode YANGWANG U8 สามารถเข้าสู่สถานะลอยตัวได้อย่างนุ่มนวล โดยรถจะลอยตัวขึ้น และเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ และมั่นคง จึงไม่ทำให้ผู้ขับขี่ตื่นตระหนกเมื่อเกิดอุบัติเหตุขับลงไปในน้ำลึก และสามารถตั้งสติในสถานการณ์วิกฤตนี้ นอกจากฟังก์ชันลอยตัวฉุกเฉินแล้ว หลังคาซันรูฟจะเปิดอัตโนมัติ ส่วนกระจกหน้าต่างจะปิดโดยอัตโนมัติ YANGWANG U8 สามารถลอยตัวในน้ำได้นานถึง สามสิบ นาที พร้อมๆกับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็ว สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งระดับการกันน้ำของรถคันนี้สูงถึง ไอ พี หกสิบแปด สามารถป้องกันน้ำเข้าได้ในระดับความลึก หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง สามสิบ เมตร นานถึง สามสิบ นาที การซีลตัวถังรถที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้น้ำไม่เข้ามาภายในห้องโดยสาร ผู้ขับขี่จึงมีเวลาอย่างเพียงพอในการจัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉิน YANGWANG U8 ติดตั้งเทคโนโลยี อี โฟร์ แพลตฟอร์มมอเตอร์ไฟฟ้าแยกอิสระ สี่ ล้อ เพื่อให้มั่นใจถึงความยืดหยุ่นและเสถียรภาพในการขับขี่ ด้วยพละกำลังอันทรงพลังเพื่อควบคุมล้อให้หมุนอย่างยืดหยุ่นในน้ำทำให้สามารถควบคุมรถได้อย่างแม่นยำทั้งยังมีเทคโนโลยีการหมุนกลับรถแบบ สามร้อยหกสิบ องศาโดยควบคุมและคำนวณรอบการหมุนของมอเตอร์อิสระสี่ล้อเพื่อให้สามารถกลับรถได้โดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เดินหน้าและถอยหลังเหมือนกับรถทั่วไป เพื่อให้ผู้โดยสารขับเคลื่อนในน้ำและออกจากพื้นที่อันตรายได้โดยเร็วที่สุด ความปลอดภัยและความหรูหราคือเสน่ห์ของรถยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีต่างๆจึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของผู้ขับขี่การสาธิตฟังก์ชันโหมดการลอยตัวฉุกเฉินของYANGWANG U แปด ในวันนี้หวังว่าทุกท่านคงได้สัมผัสถึงศักยภาพของเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสามารถในการขับเคลื่อนบนน้ำที่แข็งแกร่งและทรงพลังของYANGWANG U แปด ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในรอบนี้การสาธิตฟังก์ชันการลอยตัวในน้ำฉุกเฉินของYANGWANG U แปด ขอจบลงเพียงเท่านี้และขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสประสบการณ์การขับขี่และเทคโนโลยีอัจฉริยะอื่นๆจาก บี วาย ดี ได้ในโซนต่างๆหากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ของเรายินดีตอบคำถาม